โอ้โห วันนี้พามาชม ไม้ตระกูลหมากผู้หมากเมียอีกชนิดหนึ่งนะที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักชื่อหรือว่าไม่คุ้นเคยกัน นะ ก็เป็นชนิดที่ถือว่าแปลกนิดหนึ่ง ใบของเขาจะออกค่อนข้างจะกลมฮะ อันนี้คือเงาะถอดรูปฮะ สีก็จะ ออกโทนเขียวแล้วก็มีลายเหมือนกันนะมีลายด่าง สีชมพู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้นะเล็กก็พามารู้จักกับหมากผู้หมากเมียอีกชนิดหนึ่งที่ถือว่า แปลกกว่าชนิดอื่นก็คือ ใบของชนิดอื่นจะเป็นใบแบบ แหลมเรียว นะ ใบยาวๆแต่ชนิดนี้เป็นลักษณะที่ใบค่อนข้างจะกลมนะ เนี่ยออกกลมๆแล้วก็จะมี สีที่สวยงามนะ ถ้าอยู่ในร่มก็ออกโทนเขียวนะแต่ถ้าเกิดว่า อยู่โดนแดดเยอะๆนะก็จะออกเป็น สีที่ออกโทนชมพูนะ อันนี้ชื่อว่าเงาะถอดรูปนะ ก็ถือว่า เป็นไม้ที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ดูแปลกตาด้วยนะ นี่แหละไม้สวยๆก็เก็บมาฝากกันนะ ไม้มงคลที่เหมาะสำหรับปลูกในบ้านในเรือนนะ หรือว่า ปลูกตามสถานที่ราชการต่างๆนะ หมากผู้หมากเมียก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะ ความอยู่เป็นครอบครัวนะ นี่แหละ อยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละ หมากผู้หมากเมีย เงาะถอดรูปครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ